ครับผม
ขึ้นเขาเดินตรงไปนี่เลยนะครับ ระยะทาง แปดร้อย เมตร ทางเรียบกลางขึ้นบันได ห้าร้อย นะครับ ข้างบนไม่มีห้องน้ำนะ ห้องน้ำอยู่ซ้ายมือนี่
วันนี้เราวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้
ขึ้นเขาส่งท้ายปี
ทริปทริปส่งท้ายลูกไม่มาทับกันแล้ว ลูกไม่มาตามนัด
หนึ่ง
ระยะทางห้าร้อยสี่สิบเมตรโอ้ยชิวชิวอะกา เดี๋ยวดิ หามาหน่อยดิ
เออทำสะพานใหม่งี้ โอเคไหม
ห้าร้อยสี่สิบเมตรเหรอความสูงจากระดับน้ำทะเล ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่ แต่ก็เอาเรื่องอยู่
ความสูงของระยะทางไม่เท่าไหร่ แต่บันไดชัน
อ๋อ ตรงนี้คือจุดชมวิวนะครับ การท่องเที่ยว เป็นมุม
เนี่ยเห็นวัดอยู่นะ
วัดอะไร
เห็นวัดเนี่ยพระบาทนั่นไง
ไหน
เงานั่นไง
อ๋อ
เห็นเงาวัดอะ
เห็นเงาโหนไหม ฮะ
ฮะ
เห็นเงาโหนเลยปะ
เห็น
โอ้โหเป็นกลมๆ จุดนี้จุดชมวิวนะครับ งามบะเฮย หอมไหมหอมมาก heart rate ตอนนี้อยู่ที่ ร้อยหก ก็อยู่ในประมาณโซนสามโซนสองนะครับ ใช้ได้ ป้ายมีผู้พิชิตยอดเขาสำเร็จ
นั่นคือ
ใช้ได้
เหนื่อย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เข้าตา ตอนนี้ยอดภูอ่า ทีละครั้งนะแม่ ทีละครั้งเลยมาถึงแล้ว นี่นะ
แม่มันจังหอมฉุย
ครับ ปีสองพันหกสิบสี่กำลังสิ้นสุดไปวันนี้นะครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมครับอย่างน้อยๆเราได้อยู่จุดที่สูงที่สุดของชีวิตไปแล้ว และคิดว่าปีต่อไปเราจะขึ้นไปสูงกว่านี้ครับ จะเขาไหนนั้นลูกไหนนั้นติดตามตอนต่อไป พ่อแพรวาแม่แพรวารายงานจบข่าว
ยังไง ถ่ายอะไร
ถ่ายให้เขาติด ตัวเองมายืนตรงนี้ดิ
ติดอะไรนะ
อ่ะแล้ว
เห็นแต่เงานะ
ฮะ
เห็นแต่เงา
ถ่ายยังไงไม่ไม่ไม่เห็นเงา โอเคไป
ขอถ่ายอีกทีนะ ตรงนี้มันสวย
สวัสดีครับ วิวข้างบนสวยตกเย็น
กำลังเสียว กำลังกล้าๆกลัวๆอยู่
ครับ สวยเลยครับข้างบน เดินเดินเดินดูเป็นรอบรอบ แต่ตัวเองแล้วแต่ตรงนั้นก็ได้
วิวดี ผมพี่ตลกแล้วเขาแบบว่าไอ้นี่ยังเป็นปอย
โอเคกลับเดินทางขากลับ ขากลับต้องไปทางนี้
กี่โมง
ทำเมื่อวานเลย
กี่โมง
ไม่รู้เหมือนกัน
กี่โมง
ไม่รู้เหมือนกันเพราะนาฬิกามัน จับไอ้นี่อยู่
ตักตรงนั้นนะ เหมือนน้ำน้ำอยู่ในนะ
อืม
ระวัง ระวังระวัง
อืม ห้ามสุภาพสตรีตักเด็ดขาด ห้ามหยอดเหรียญลงในบ่อห้ามใช้ขันเงินขันทองขันเงินในบ่อหากฝ่าฝืนอ๋อ
ก็ไม่แม่ก็ไม่ให้หนูตก
อีกหน่อยเดียวครับ สู้ๆครับ
เดินขึ้นทางแล้วค่ะ มีกำลังใจ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว capture นี่อ่ะ
โอ้ยฝั่งนู้นเห็นชัดแล้วอ่ะ
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายอีกทีนึง
อืม
ให้ ให้เห็นความแตกต่าง
กองร้อนแล้วเดินขึ้นไปโน้น ก็ถ่ายรูปนี้
เห็นชัดแล้ว
เดี๋ยวเขาถ่ายตรงนี้ก่อนเมื่อกี้มันมีเงากับไม่มีเงา
อืม
โอเค
สวย ไป
เห็นไหม
อืม
อ๋อขึ้นลงทางเดียวใช่ไหม
ครับ
นึกว่าขึ้นทางนี้ลงทางนู้น
เย้สุดท้าย
เฮ้ย
เราก็ มาจนจบนะครับ กับเส้นทางชมเจดีย์ลอยฟ้ายอดพระบาท ยอดดอยพระบาทระยะทาง ห้าร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ โอเค Difficult.
ในเริ่มต้น